Good morning ค่ะ เนี่ยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือเรายังเช้าอยู่นะ ประมาณ 9 โมงทุกคน แต่วันนี้ไม่มีคนมาออกกำลังกายเหมือนเมื่อวานเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินเนื้อทอดกันนะคะ Not yet ค่ะไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจูจะมีผัดผัก แล้วก็เห็ดกำลังผัดอยู่นะคะ ข้างในนี้ด้วยค่ะ กินแล้วนะคะ เอออันนี้ไอ
You want this?
Yeah. ซอสอันนี้นะคะ ทุกคนมันจะเผ็ดๆ เค็มๆ อารมณ์คล้ายๆน้ำพริกเลยค่ะ นี่ของพี่โจ กินกันเลยค่ะ หิวแล้วค่ะตอนนี้ ชีสนะคะ อันนี้เป็นชีส
Feta cheese.
อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ กินหมดทุกอย่างอีกแล้วค่ะวันนี้จักอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้ากินหมดมันก็คืออร่อยนั่นแหละค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะฮันนี่
แซ่บ
แตงโมลูกใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือแล้วดูสิคะ เพื่อนพี่โจเอาแตงโมมาฝากเราค่ะ ทุกคน นี่ <laughs> มีคนมาเยี่ยมเรานะคะที่รถวันนี้ ทุกคนคะเพื่อนพี่โจสองคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนกับพี่โจกันมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วทุกคน ตั้งแต่ตอนที่พี่โจอายุแบบ 20 19 20 อะไรอย่างนี้นะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยนะเขาสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยค่ะ ยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นสาวๆหนุ่มๆกันอยู่เลยนะคะ และเพื่อนพี่โจผู้ชายคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคนเขากินแค่ผักผลไม้เป็นอาหารค่ะ ทุกคนแล้วก็กินขนมปัง แล้วเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องพลังงานนะทุกคนค่ะ
หวานมาก วิธี หั่นแตงโมลูกใหญ่ๆเราต้องหั่นอย่างนี้นะคะทุกคน
เขาเชื่อเรื่องการคิดบวก การคิดดี พูดดี ทำดี การไม่กินเนื้อสัตว์ การดูแลโลกใบนี้ การไม่กินอาหารที่มีสารเคมี คืออาหารทุกอย่างที่เขากินนะคะทุกคนต้องเป็นอาหารที่ปลูกเอง เป็นสวนเอง คือต้องไม่ผ่านสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
นี่นะคะทุกคน
แล้วเขาก็สอนจูนะคะทุกคนวิธีที่เราจะกิน
วันนี้มีคนมาบอกเราแล้วว่าเวลาที่เรากิน
อาหาร กินสัตว์ การดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
in Thai
แล้วเขาอะค่ะเป็นคนที่เชื่อเรื่องการตื่นรู้นะคะทุกคน
เดี๋ยวนะคะจุลืมชื่อ ลูกฟริกอะค่ะทุกคน
มิติที่ 3 4 5 ประมาณนี้ค่ะ
เราต้องเอาเปลือกมันออกนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เนี่ยกินแบบนี้นะคะทุกคน
เราว่ากันไม่ได้ แต่ที่แน่ๆเชื่อแบบไหน แต่เขาเป็นคนดีคิดบวกคิดดีก็คือจบแล้วค่ะ
smoke what ภาษาบอสเนีย smokva
แล้วทุกคนรู้ไหมคะ
นี่นะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
การจุเคยศึกษานะคะทุกคน คนที่เขาเชื่อเรื่องแบบนี้
อ๋อ
เขาจะเชื่อเรื่องตัวเลขเขาจะเห็นตัวเลขบางอย่างเขาจะเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
จูนะสงสัยมานานแล้วค่ะว่าเวลากินเราต้องกินยังไง This one
ที่คนปกติธรรมดาแบบเราไม่เห็นนะคะทุกคน
little bit
แล้วทุกคนรู้ไหมคะ เพื่อนพี่โจเป็นคนที่กินผลไม้เป็นอาหารหลัก แล้วสิ่งที่เขาเจอมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ทุกคนคะ จุขนลุกจ้าทุกคน <laughs> อันนี้ไม่ใช่รถเพื่อนพี่โจนะคะ รถคนอื่นอยู่ดีๆ รถคันนี้ก็ขับมาค่ะทุกคน
หาดตรงนี้คนก็มาเล่นน้ำกันเยอะนะคะทุกคนเขาก็จะ
ทุกคนค่ะ เรามาถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กินปลาอาหารทะเลอะไรนะคะทุกคน เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาไปตกปลาอะไรมาได้ เดี๋ยวให้ดูชื่อร้านเนี่ย อันนี้คือชื่อร้านเขานะคะทุกคน ดูสิคะ สมุยพี่โจบอกโอ้มีบอลให้ดูด้วย เบียร์ที่นี่นะคะ ราคาเท่าๆกันเลยค่ะ กับน้ำดื่ม แล้วก็ราคาเท่าๆกันเลยค่ะ กับโค้กกับแฟนต้าราคาไม่ต่างกันเลยเบียร์ที่นี่ถูกนะคะทุกคน โอ้โฮแล้วยิ่งถ้าเป็นกาแฟนะ ถูกกว่าเบียร์ถูกกว่าน้ำค่ะ กาแฟที่นี่ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเรากาแฟแพง เบียร์แพง นี่นะคะทุกคนเขาจะเอาปลามาให้เราเลือกว่าเราจะกินปลาอะไร คือสดๆเลยนะคะ
I ovaj, pečeno povrće.
จูรู้สึกว่าจูชอบร้านอาหารนี้มากเลยค่ะทุกคนตั้งแต่ไปกินอะไรมาหมายถึงชอบบรรยากาศชอบสไตล์การขายของของเขานะคะทุกคนดูสิคือเพลงฟังไม่เข้าใจหรอกแต่รู้สึกว่ามันเข้ากับบรรยากาศมากเลยค่ะทุกคนคะดูสิบรรยากาศอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยเออมัน relax มากเลยอะค่ะ So relax. อันนี้คือวิธีกินขนมปังของคนที่นี่นะคะทุกคนค่ะ Thank you ค่ะ นี่เดี๋ยวจูจะบอกนะ
Very good bread.
อืม
Very good bread.
อืม ทุกคน เขาอะเอา olive oil มาเทใส่จานให้จุแล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไป พริกไทยจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วเขาก็กินกับขนมปัง <laughs> เนี่ยเกลือ เออ แปลกๆดีเนาะอืม พี่จะบอกว่าขนมปังเนี้ยเขาทำเองนะ อืม อร่อย ทุกคนขนมปังแบบ มันต่างจากที่เยอรมันมาก รู้สึกเลยจูชอบขนมปังที่เยอรมันมากเลยนะคะ ถ้าใครแบบ มาเที่ยวเยอรมันน่ะ ต้องกินขนมปัง ขนมปังเยอรมันอร่อยจริงๆทุกคนค่ะ ขนมปังที่นี่มันจะแน่นๆหน่อยมันคล้ายๆเหมือนที่ไทยอะทุกคนแต่ที่เยอรมันคือแบบโอ้โฮขนมปังอร่อยเว่อร์ๆนี่นะคะทุกคนปลาที่เราสั่งเขากำลังย่างให้เรานะคะ ย่างสดๆอย่างงี้เลย มีปลาหมึกด้วยค่ะ พี่โจสั่งปลาหมึกให้จูนะคะ คนอันนี้ต้นมะกอก มีลูกด้วยนะคะ นี่
คือต้นอันนี้นะคะ มันเหมาะที่จะขึ้นบริเวณนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่น่ะ อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนกว่าที่อื่นในยุโรปนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะ ขึ้นดีมากที่นี่นะคะทุกคน พี่โจบอกว่าจริงๆ ถ้าไปปลูกจุดอื่นที่ยุโรปมันไม่ขึ้นนะ มันปลูกไม่ได้ แต่มันขึ้นเฉพาะ area ตรงนี้นะคะ นี่ มิวสิกวิดีโอตรงนี้ พระเอก
Romantic.
พระเอกอยู่ตรงนี้เองนะคะ
I tell everybody to go home, we stay alone.
<laughs> อ๋อ
We are alone, yeah, romantic.
มาแล้วนะคะ ปลาแล้วก็ปลาหมึกของเรานะคะทุกคน โอ้ย คัดจมูกน่ากินมากเลยนะคะ ชิมปลาหมึกนะคะทุกคนค่ะ
Yeah, this is what I buy. See, remember?
ทุกคน มันเด้งสู้ฟันมากค่ะทุกคนเนื้อปลาหมึก อันนี้คือปลาหมึกที่เขาไปตกมาจากทะเลสดๆเลยนะคะทุกคน จูจะบอกว่าที่นี่เขาไม่มีซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติมันดีอยู่แล้วทุกคนเราไม่ต้องการซอสนะคะทุกคน อันนี้เป็นปลานะคะทุกคนปลา อ๋อ ทุกคนมันอร่อยมาก เอาจริงๆนะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตจูเลยทุกคนที่จูกินปลาทะเลที่เขาไปตกมาจากทะเลสดๆน่ะ ปกติเราจะกินปลาที่ซื้อตามตลาดใช่ไหมคะ แล้วแบบทุกคนเนื้อมันหวานมันหอมมันได้กลิ่นเนื้อปลาน่ะทุกคนคืออร่อยอะ
Go Germany.
เดี๋ยวนะ หนวดปลาหมึก
Took me out.
อันนี้ หนวดปลาหมึกนะคะ อืม
Yeah, they make already garlic and
Very good honey. อืม ทุกคน อยากให้มากินด้วยกันจังเลยค่ะทุกคนค่ะ มันอร่อยมาก มันหอม แบบ มันหอมกลิ่นเตาฟืนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาย่างอะค่ะทุกคน โอ้จูอยากจะบอกว่า ขอบคุณพี่โจมากเลยที่พาจูมาร้านนี้คืนนี้ทุกคนค่ะ มัน เป็นรสชาติที่ หาไม่ได้ง่ายๆเลยอะค่ะ รสชาติแบบนี้ ใครมาเที่ยวแถวๆนี้นะคะทุกคน ลองแวะมานะร้านนี้ อร่อยมากค่ะ อืม ทุกคนคะ มองเห็นดาวไหมคะ นี่ คือที่นี่มันมืดมากนะทุกคน ที่เราเห็น โอ้ย พ่อใหญ่โจ จ้า Honey, I make video. นี่ล่ะจ้ะ มันได้ทะเลาะกันแนวนี้ล่ะนั่นเถื่อ เห็นดาวไหมคะทุกคนนี่ เดี๋ยวนะ ที่เห็นจุดๆ เนี่ย Babe, turn off the light.
Sorry.
ที่เห็นจุดๆ เนี่ยทุกคนค่ะ มันคือดาวนะคะทุกคน ของจริงนะจ๊ะ ดาวเยอะมาก ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ อยู่ไทย จุกกะบ่เห็นดาวแบบเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนดูดิ